โอ้โห ทุกคนวันนี้คุณหมอลูกหนูแบบว่าดูแปลกตามากๆเลยนะคะ มีแบบว่าเครื่องมือเต็มไปหมดเลยค่ะ ทั้งบริเวณศีรษะ บริเวณข้อมือแล้วก็บริเวณเท้านั่นเองคุณหมอตู้คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณหมอลูกหนูก็กำลังตรวจวัดนะคะเป็นตัว Bio Scan นะคะสามารถตรวจได้ละเอียดนะคะถึง8 System ก็คือ8ระบบในร่างกายตอนนี้คุณหมอลูกหนูยังพูดไม่ได้นะคะเพราะว่าจะต้องอยู่นิ่งๆนะคะเพื่อที่ให้เครื่องมือของเราเนี่ยทำการตรวจวัดก่อนนะคะเพื่อดูว่าแต่ละอวัยวะแต่ละระบบเนี่ยทำงานเป็นยังไงบ้างส่วนไหนที่ทำงานได้ดีแล้วส่วนไหนที่มีปัญหาส่วนไหนที่ขาดนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะตอนนี้กราฟก็กำลังวิ่งการทำงานนะคะเขาก็จะสแกนตั้งแต่แบบ head to toe นะคะสังเกตเลยว่าคุณหมอจะติดตั้งแต่แบบตรงศีรษะนะคะวางตรงมือแล้วก็ตรงเท้าด้วยนะคะเครื่องก็จะส่งเป็นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆเข้าไปนะคะเพื่อวัดความต่างศักย์แล้วก็ทำให้แปลผลออกมา อ่านผลในค่าต่างๆของร่างกายได้ค่ะน้องอ้อม
โอ้ยละเอียดแบบว่าตั้งแต่ว่าหัวจรดเท้าเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะจริงๆเรียกว่าได้แบบอวัยวะตั้งแต่แบบเบรนนะคะไปถึงแบบว่าหัวสมองหัวใจนะคะการหายใจนะคะระบบฮอร์โมนระบบการขับถ่ายนะคะหรือว่าระบบสตรีนะคะเขาเรียกว่าสุขภาพสตรีสุขภาพบุรุษนะคะก็คือได้หมดเลยนะคะแล้วก็สามารถเขาเรียกว่าสามารถ predict สามารถทำนายได้ด้วยว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเกิดเป็นโรคอะไรถ้าเรายังทำพฤติกรรมเดิมๆนะคะจะช่วยให้เราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคร้ายในอนาคตนะคะเรียกว่า ดีมากๆเลยที่จะช่วยให้เราแบบว่าป้องกันได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เทรนด์เข้ามาเรื่องของการป้องกันแล้วเนาะเราแบบไม่อยากรักษาแล้วนะคะเราต้องป้องกันไม่ให้เกิดโรคก่อน เดี๋ยวอันนี้นะคะก็คือเป็นการสแกนขั้นถัดไปนะคะก็เป็นอันนี้ system นี้ก็คือจะสแกนตั้งแต่ที่หมอบอกนะคะตั้งแต่หัวสมองนะคะ brain นะคะลงไปถึงระบบหายใจปอดนะคะระบบหัวใจนะคะแล้วก็นี่ระบบการแบบว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของการย่อยอาหารนะคะระบบเรื่องของ ลำไส้ทั้งหลายนะคะท้องผูก ท้องเสียอาหารไม่ย่อยอาหารดูดซึมนะคะไม่ดีหรือว่าแบบกลุ่มของอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ควรทานนะคะเครื่องก็จะสามารถแบบสแกนได้หมดเลย
โอ้ละเอียดมากคือแบบว่าทำให้เห็นแบบว่าตับไตไส้พุงเราที่อยู่ข้างในเลยเนาะคุณหมอ
ใช่เรียกว่าเป็น personal ด้วยก็คือร่างกายของเราเลยสามารถบ่งบอกได้สามารถเลือก supplement หรือว่าเลือกสารอาหารเลือกเกลือแร่แร่ธาตุที่เราขาดได้
อืม
สามารถตรวจได้ว่าเราขาดเกลือแร่อะไรนะคะแล้วก็สามารถแบบให้คุณหมอเนี่ยเสริมให้ได้แบบตรงจุดของเรา
อืม
ของท่าน
ครบ5นาทีแล้วค่
อ๋อ
โอเค
ะโอ
ค่ะ
พูดได้
้
ก็
แล้ว
พูดได้แล้วนะคะขอไมโครโฟนอันนี้เนาะก็
<laughs> อ่า
เครื่องตัวนี้นะคะเราก็จะสแกนด้วยกันทั้งหมด5นาทีนะคะซึ่งหมอก็จะต้องอยู่นิ่งๆเลยเนาะอันดับแรกก่อนเมื่อกี้คุณหมอตุ้มพูดให้ความรู้กันแล้วใช่ไหมคะอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องมีการวัด
ค่ะ
อันนี้ heart rate การเต้นของหัว่ใจเนาะซึ่งจะต้องวัดที่ใช่ปลายนิ้วฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่จะต้องเตรียมตัวมาทำการวัดด้วยเครื่องนี้นะคะนอกเหนือจากการวัดไขมันกล้ามเนื้อกระดูกอีกใช้อีกตัวหนึ่งนะคะในการวัดอันนี้เราก็จะมีการวัดเพิ่มเติมตรวจเพิ่มเติมเนาะสำหรับการรักษาที่โรงพยาบาล
ใช วัดออกซิเจนแซตได้ด้วย
ของเรานะคะอ่ะตัวแรกตัวนี้นะคะอันดับแรกเลยเนี่ยคนไข้ของเราขอ1นิ้วห้ามทาเล็บห้ามมี
เล็บเจลเล็บเจลอะคริลิกทั้งหลายถอดให้หมดเลย
อะไรนะอะคริลิก ต้องถอดนะคะคือเล็บอื่นมีได้ขอ1เล็บที่ว่างเปล่าแบบหมอเลยนะคะเพื่อที่เราจะมาวัดการเต้นของหัวใจออกซิเจนปลายนิ้วนะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้เนาะแล้วก็เราก็จะต้องใช้มือสองด้านของเราเนี่ยนะคะแนบกับเครื่องนี้ซ้ายและขวาแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่อยู่บริเวณด้านล่างที่เป็นเท้าของเราซ้ายและขวาเช่นกันนะคะและต้องนั่งนิ่งๆ5นาที
ใช่ค่ะลงเป็นฝ่าเท้าเลย ถูกต้อง
มีคุณลูกค้าเข้ามาหรือยังอันนี้ไลฟ์ที่เพจไหนนะคะ
ที่เพจใหญ่เลยค่ะคุณหมอ
ที่เพจใหญ่คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงหมอนะคะวันนี้หมอสบายดีค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นเห็นน้องพยาบาล2ท่านที่คอยดูแลหมอเนี่ยก็คือ
<laughs>
เราสบายดีแต่เราตรวจเพื่อป้องกัน
ใช
แล้วก็พรีดิกว่าเรามีแนวโน้มที่ระบบในร่างกายเรามีอะไรที่ผิดปกติบ้างเนาะคุณหมอตุ้มเนาะ
่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราแบบว่าไม่รักษานะคะเทรนด์ของเรามาเป็นการป้องกันนะคะเราไม่อยากให้เกิดการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาตรวจหาก่อนนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคร้ายกับเราในอนาคตนะคะ
แล้วคนไข้บอกจะมาลดน้ำหนัก
อืมอืมอืม
จะมาดูดไขมันจำเป็นต้องทำเครื่องนี้เหรอคะคุณหมอตุ้ม
จริงๆแล้วก็ไม่ถึงขั้นกับจำเป็นนะคะแต่ว่าเราเนี่ยอยากให้คนไข้ของเราเนี่ยมีสุขภาพดีค่ะคุณหมอลูกหนูก็อยากให้คนไข้เนี่ยได้ตรวจวัดเนาะว่า
อ่า
อ่ะในอนาคตเนี่ยอาจจะแบบคนไข้ขาดสารอาหารอะไรหรือเปล่าอะไรที่เราสามารถป้องกันได้นะคะควรหลีกเลี่ยงการทานอะไรอวัยวะภายในอะไรที่แบบว่าคนไข้เสี่ยงก็จะได้ให้คำแนะนำนะคะเพื่อให้คนไข้แบบว่ามีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะสวยด้วยผอมด้วยหุ่นดีด้วยน้ำหนักลดลงด้วย เขาเรียกว่าสุขภาพดีจากภายในเนาะ
ก็ ใช่ใช่ใช่
อ่า
คือนอกเหนือจากในเรื่องของไขมันส่วนเกินหรือว่าน้ำหนักตัวเกิน visceral fat ของเราที่เกินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยยังจะบ่งบอกนะคะว่าเน้นในเรื่องของการลดน้ำหนักเนาะว่าคนไข้ของเราเนี่ยอ้วนจากอะไรอย่างที่เราบอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าเน้น8 system หรือว่า33 ออร์แกนที่มีอยู่ในร่างกายของเราเครื่องตัวนี้จะบอกหมดเลยนะคะว่าฮอร์โมนของเราตัวไหนผิดปกติบ้างซึ่งส่งผลต่อความอ้วน
ใช่แล้ว
ของเราว่าเอ๊ะเป็นคนตัวผอมแต่ทำไม visceral fat เราเยอะเอ๊ะทำไมเราก็ไม่ได้อ้วนเยอะนะแต่ กินอะไรเข้าไปนิดหน่อยเราก็อ้วนอ่ะมันก็จะมีฮอร์โมนที่ผิดปกติใช่ไหมคะปกติเนี่ย เราจะต้องเจาะเลือดก่อนเอาไปตรวจอะไรต่างๆนานาเนาะว่าแบบมันก็จะมีค่าแลบต่างๆที่จะออกมาแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นการตรวจที่ง่ายมากเพียงแค่5นาทีเท่านั้นนะคะก็จะรู้ค่าเบื้องต้นออกมาเนาะอย่างหมอตรวจไปแล้วโอ้โหเห็นหมอตัวผอมๆเล็กๆแบบนี้ระบบในร่างกายหมอ8
ใช่ค่ะ
system เนี่ยผิดปกติหลายออร์แกนเหมือนกันซึ่งคุณหมอตุ้มอ่านค่าให้แล้วก็แอบตกใจนิดนึงเนาะช่วงนี้ก็ทำเคสเยอะเครียดนิดหน่อ่ย
ใช ช่วงนี้บางทีแบบเหนื่อยอะไรอย่างงี้
ค่าฮอร์โมนหมอผิดปกติเลยค่ะและที่สำคัญคือบางท่านเนี่ย อ้วน อาจจะลำไส้ไม่ดีอาจจะแบบว่า
อ่า
inflammation ของลำไส้อักเสบจากการแพ้อาหารต่างๆเนาะเครื่องตัวนี้ก็สามารถที่จะบอกได้นะคะว่าเราเสี่ยงหรือว่ามีแนวโน้มที่จะแพ้อาหารอะไรบ้างเนาะอย่างหมอเนี่ยตรวจเครื่องตัวนี้นะบอกมาตรงเป๊ะเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเราเหมือนจะแพ้อะไรจะมีขั้นตอนไปตรวจอีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะเรียกว่า
อืม
FIT Test อันนี้จะเป็นการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงซึ่งหมอผ่านขั้นตอนนี้ก่อนนะหมอไปตรวจ
อาหารแฝงใช่
FIT Test ก่อนซึ่งแพ้จริงๆซึ่งหมอแพ้นมวัวแพ้ชีสแพ้อะไรนะคุณหมอตุ้มที่อยู่ใน
โคคัส
แอลกอฮอล์ยีสต์
อ่าแอลกอฮอล์ยีสต์ใช่ค่ะ
ที่อยู่ในขนมปังอะไรคือเครื่องตัวนี้บอกมาว่าเฮ้ยแบบมันใช่เหมือนกับทายแบบเหมือนมีเหมือนรู้ในร่างกายหมอเลยว่าคือทำอะไรและที่สำคัญคือ5นาทีหมอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากแล้วก็แบบทำแล้วก็ผ่อนคลายอ่ะอันนี้คือแบบปก่ติอ่ะเราจะต้องนั่งโต๊ะโซฟาที่แบบสบายๆเนาะแต่วันนี้รู้สึกว่าแบบ
อืม ใช
พี่ผู้ช่วยก็รู้สึกเป็นห่วงหมอมากเลยว่าเอ๊ะหมอเป็นยังไงบ้างหมอสภาพร่างกายเป็นอย่างนี้เป็นยังไงพอเห็นหมอตรวจแล้วเขาแปลผลอย่างนั้นแอบตกใจกับค่าหมอไหมคะ
แอบตกใจอยู่ค่ะคุณหมอค่ะเพราะว่าภายนอกยังดูแข็งแรงอยู่เลยแต่พอตรวจข้างในเข้าไปจริงๆก็มีหลายระบบที่แบบยังต้องดูแลกันต่อ
ใช
ใช่ของเรานะคะนอกจากจะมีหมอทีมแพทย์คอยดูแลก็ยังมีพี่ๆพยาบาลที่น่ารักน่ารักของเรานะคะที่คอยช่วยดูแลเนาะ
่ ค่ะ
หนึ่งข้อถอดเจลมาหนึ่งอย่างนะคะกับล้างเล็บคุณลูกค้าสนใจมากๆสำหรับตัวทำตัวนี้เนาะซึ่งตอนนี้คิวของเราในการ
อืม ค่ะ ตรวจวัด
จองเครื่องตัวนี้เต็มไปละประมาณ มีคิวอีกที่นึงประมาณ10วันถึง 14 วัน
สองสัปดาห์ได้ไหม อ่าโดยประมาณค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ย ขอแอบนิดนึงมีค่าใช้จ่ายในการตรวจนิดนึงนะคะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่สแกนไขมันกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกแล้วก็น้ำในร่างกายตัวนั้นน่ะปกติ 15,000 บาทใช่ไหมคะหมอมีพิเศษให้ที่ฟรีสำหรับเดือนนี้ส่วนตัวนี้เนี่ยคุณหมอตุ้มมีพิเศษให้คุณลูกค้าไหมคะปกติตรวจครั้งละเท่าไหร่นะคะ
5,000 บาท
ห้าพัน
5,000บาท ถึงแม้ว่าจะตรวจ 5,000 บาทคิวก็เลยยาวนิดหน่อยนะคะ14วันซึ่งเดี๋ยวคุณหมอตุ้มเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าเนาะพูดแบบนี้เดี๋ยวลูกค้าก็ไม่มาอีกภายใน 14 วันเพราะอยากตรวจเครื่องนี้
ค่ะ ใช่ ค่ะ <laughs> อยากตรวจแล้ว
เอาเป็นว่ามากันก่อน มาตรวจด้วยเครื่องวิเคราะห์ไขมันของหมอก่อนที่ฟรีมูลค่า 15,000 บาท แล้วหลังจากเราทำการรักษาดูดไขมันหรือลดน้ำหนักไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวหมอจะมา add on ตัวนี้ให้พิเศษเพิ่มเติมเข้าไปเนาะที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
มาแล้วไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ขอให้มาจองสิทธิ์ตัวนี้นะคะที่โรงพยาบาล KMB ของเราเนาะ14 วันนี้ที่เข้ามาหมอให้ทำตัวนี้ฟรีนะคะ แต่ไม่ได้ทำภายใน 14 วันนี้เนาะเพราะว่าคิวแน่นจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็การแปลผลเนี่ย แปลผลนานมากๆพูดยังไม่จบพูดวนไปวนมา
ใช่ค่ะ
ต้องเสียบไปนิ้วนี้
<laughs>
วิธีการดูแลตัวเองคุณพี่พยาบาลขอบคุณมากๆเลยค่ะ งั้นแบบว่าเดี๋ยวดูแลลูกค้าต่อเดี๋ยวหมอจะแปลผลให้ลูกค้าฟังขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ให้พี่เขาไปทำเคสก่อน
เราต้องแบบว่าไม่ทาเล็บไม่ทาเจลหนึ่งอย่าง
โอเค ค่ะ
ต้องถอด
เครื่องประดับ
เครื่องประดับต่างๆ นานานาฬิกาสร้อยต่างหู หรือว่าที่เราใส่
โลหะอะไรทั้งหลายในร่างกายใช่
โลหะที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ ก็จะไม่สามารถทำเครื่องตัวนี้ได้เนาะฉะนั้นเนี่ยหมอก็เลยต้องถอด
ค่ะ
เครื่องประดับต่างๆ นานาของหมออยู่นะคะต้องถอดออกเนาะ อันนี้คือวิธีการเตรียมตัวไม่ได้มีอะไรยากเลยไม่ต้องงดน้ำงดอาหารเนาะ
ใช่แล้ว
ก็วิธีการก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ติดแผ่นสื่อตรงนี้ 2 อันซ้ายขวา แล้วก็เสียบตรงนี้นะคะออกแซตเนี่ยปลายนิ้ว heart rate แล้วก็มือของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลายเท้าของเรา แล้วก็น้องเขาก็ถ่ายให้เราดูแล้วเนาะที่วนๆๆๆระบบของเรา
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมด 8 ระบบ
แปดระบบอ่ะลองแพนไปดูได้นะคะ
33 ออร์แกนคุณหมอตุ้ม ช่วยเปิดค่าของหมอหน่อย
อ่า
ของคุณหมอลูกหนูว่านี่หัวใจหมุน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 นี่
อันนี้เลย <laughs> เห็นไหมคะหัวใจเริ่มแบบว่าอ่อนแอหรือเปล่า
ใช่ ขออนุญาตถอดได้ไหมคะ ขออนุญาตถอดได้ไหมคะ ถอดเนาะเพื่อที่จะไปอธิบาย
อันนี้จะเป็นระบบเห็นไหมคะระบบลำไส้ เขาก็จะมีแบบว่า intestinal นี
คุณหม่อตุ้มคอยบรรยายอยู่ตรงโน้นเนาะพออันนี้ใช่ระบบแรกของเราไหมคะ
ได้เลย ใช่ค่ะระบบแรกก็คือเป็นระบบ
ช่วยไปตรง8เนี่ยเขาก็จะบอกเนาะว่า 8 8 8 8 ระบบอะระบบย่อยอาหารเป็นยังไง
digestive นี่ใช่
สมองหมอเป็นยังไงหัวใจหมอเป็นยังไง
นี่สมอง
ระบบกระดูก เนี่ย skeleton ของหมอเป็นยังไง
หัวใจ นี่นะคะ
ถัดไปคือ
อันนี้คือเป็นตัว
อันนี้คือ เป็นฮอร์โมน
hormonal ใช่ค่ะ
ต่างๆที่หมอบอกว่า เอ๊ะ บางคนผอมบางคนทำไมถึงอ้วน เพราะว่าทานอาหารแค่แบบนิดเดียว เป็นเพราะอะไร ก็อาจจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนในร่างกายเราไม่ balance กันนะคะ มันก็จะมีบอกว่า ฮอร์โมนแต่ละอย่างหลายสิ่งอย่างมาก เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะฮอร์โมนเสร็จปุ๊บปอดนะคะ
แล้วก็ปอดค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็น พูดเยอะก็แอบ
เป็น เขาเรียกว่าเป็นระบบการเผาผลาญค่ะ metabolic
เผาผลาญว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ
function
แล้วก็อันสุดท้าย ระบบ
ระบบสืบพันธุ์ใช
สืบพันธุ์ ระบบสืบพันธุ์ของเราก็จะบอกทั้งหมดเลยนะคะ
่
อันนี้ก็คือเป็น 8 ระบบในร่างกายของเรา แต่จะมีทั้งหมด 33 อวัยวะนะคะ
โอ้
ก็เสร็จปุ๊บออกมาเนาะคุณหมอตุ้มเอาของคุณหมอลูกหนูที่บอกว่ามีปัญหามากที่สุดคือระบบย่อยอาหาร
ระบบย่อยอาหาร
ที่หมอบอกว่าเอ๊ะลำไส้หมอไม่ดีเพราะว่าหมอแพ้นมวัวแล้วหมอต้องไปตรวจอีกหนึ่งอย่างเพิ่มเนาะเขาก็จะบอกมาว่าเป็นสี
นี่นะคะ
ค่าปกติเท่าไหร่ของหมอไม่ดีอย่างไรแล้วก็จะมีกราฟออกมาให้นะคะหมอก็จะนั่งอ่านแปลผลให้เนาะหรือเราจะมาดูจากรูปของเราก็ได้นะคะว่า ปกติเนี่ยไอ้รูปของเรามันจะเป็นสีเทาๆเนาะ อาจจะลงลึกเกินไปเราก็จะมีอะไรมานวัตกรรมมาให้คุณลูกค้าของเราเนี่ยได้ สัมผัสได้ตรวจได้วิเคราะห์กันอย่างตรงจุดนะคะเพื่อป้องกันเนาะว่าเราไม่อยากที่จะให้เกิดโรคหรือว่าอยากจะป้องกันระบบร่างกายเราเนี่ยให้ดีก่อนเนาะหมุนไปหัวใจหมอสมองหมอเป็นยังไงช่วงนี้ซีโรโทนินตกต่ำนิดหน่อยแล้วก็ heart rate หัวใจเต้นเยอะนิดนึงเพราะว่าทานกาแฟเยอะเครื่องนี้ก็คือจะบอกทุกสิ่งอย่างเลยมีคำถามไหมคะ
มีแต่แบบคนกดหัวใจไหมคุณหมอ
หัวใจมารัวๆเลยเหรอตอน่นี้
ใช
อ่ะเอา
ค่ะ
คนไข้อาจจะงงเนาะเพราะว่ายังไม่เคย
หัวใจด้วยอ่ะ
present เครื่องนี้ให้ฟังเลยเค่ยแต่จะบอกว่ามีการตรวจไขมันกล้ามเนื้อกระดูกมวลน้ำในร่างกายเพราะคนไข้ของเราส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมาลดน้ำหนักแล้วก็ดูดไขมันใช่ไหมคะปกติเราจะโชว์แค่อันนี้เนาะ
ใช
ค่ะ
ส่วนมากจะโชว์นี้แล้วก็ไปเข้าเครื่องสแกนวัดออกมาเป็นเครื่องอ่านเนาะแล้วก็หมอก็จะมานั่งอธิบายไขมันในช่องท้องอะไรของหมอต่างๆแต่วันนี้มาพิเศษเพราะว่าต้องตรวจตัวเองก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง มาภายใน14วันนี้นะคะหมอให้จองสิทธิ์ที่ทำฟรีปกติครั้งละ 5,000 บาทเนาะแต่ว่าอันนี้ให้ลงสิทธิ์เพื่อที่จะทำการตรวจฟรีก่อนคุณหมอตุ้มขาช่วยไปทั้งหมด8ระบบให้หน่อยได้ไหมคะว่า
แปดระบบ
คุณหมอตุ้มก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะที่คอยแบบว่าเปิดแปลผลค่ะเราจะต้องแบบ
ใช
ประมวลผลจากคอมพิวเตอร์มาเนาะเราก็ต้องมาเปิดแปลอธิบายให้คนไข้ฟัง
่ ค่ะ
หมอก็เลยบอกแล้วว่าก่อนที่จะมาหาหมอเนี่ย เตรียมตัวให้ดีเตรียมใจให้ดีพร้อมเพื่อที่จะมารับคำแนะนำดีๆจากหมอนะ คนไข้อาจจะงงเนาะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่เคยเห็นใช่ไหมสำหรับตัวนี้ที่เรายังไม่เคยที่จะมาแนะนำหรืออธิบายให้คนไข้ฟังเนาะ กราฟอันนี้กราฟของหมอนะคะ8ระบบระบบหายใจระบบย่อยอาหารระบบประสาทของหมอ เยอะทุกอย่างระบบหัวใจเป็นยังไงฮอร์โมนเป็นยังไงมีทุกอย่างนะคะ8ระบบคุณหมอตุ้มบอกว่าอยากรู้มากเลยตอนนี้ <laughs> ซึ่งแบบว่าทำไปปุ๊บก็จะแบบฉันเป็นอะไรหรือเปล่าต้องไปตรวจอะไรต่ออีกหรือเปล่านะคะเราต้องแปลผลค่อนข้างที่จะนานดังนั้นเนี่ยคนไข้นะคะขอเวลาขั้นต่ำ30 นาทีที่จะมีเวลา consult กับหมอเนาะให้เตรียมตัวมาตั้งแต่เช้าๆนะคะเพราะกว่าที่เราจะมานั่งทำวัดค่าทั้งไขมันของเราวัดค่าฮอร์โมนวัดค่าอะไรในร่างกายของเราต่างๆแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งอธิบายแปลผลออกแบบวิธีการรักษาดูแลกันให้แบบตรงจุดเพื่อการรักษาที่ดีคุณหมอตุ้ม พอวัดออกมาปุ๊บ แต่ละคนอะไม่เหมือนกันเขาก็จะบอกอ่ะเมื่อกี้8ระบบในร่างกายของเราก็จะบอกมาว่ามีอะไรผิดปกติบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักต้องการที่จะลดไขมัน ยังไม่อยากถึงขั้นดูดไขมัน อะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็จะมีอาหารมาแนะนำว่าเราเนี่ยเหมาะกับที่จะทานอาหารประเภทไหนเราแพ้อาหารประเภทไหนเขาก็จะแบบควรหลีกเลี่ยงอันนี้นะควรที่จะทานอาหารประเภทนี้นะควรที่จะเจาะเลือดหรือว่าฮอร์โมนอะไร หมายถึงว่าตรวจเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากที่หมอทำไปในวันนี้เพิ่มเติมว่าเราต้องการรู้ลึกลงไปอีกก็สามารถที่จะตรวจเพิ่มเติมได้ ซึ่งในแต่ละบุคคลเนี่ยวิธีการรักษาก็จะแตกต่างกันออกไปค่าแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากที่จะมาทำการวิเคราะห์ประเมินกับหมอเนี่ยขอให้มาเช้าเช้านิดนึง 10 โมงหรือว่า 10 โมงครึ่งขอให้พบกันที่โรงพยาบาลกันได้เลยนะคะเพราะว่าขั้นตอนเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยในการตรวจวิเคราะห์นี่ยังไม่ถึงตอนขั้นตอนการวางแผนการรักษาและการรักษาของเราด้วยเนาะ คุณหมอตุ้มก็จะเป็นคนคอย control ให้หมอนะคะว่าเนี่ยค่าหมอเป็นแบบนี้คุณหมอตุ้มมีอะไรแนะนำคนไข้ไหมคะ
อ่า ก็แนะนำคนไข้นะคะว่า เราก็เตรียมตัวมาตรวจแล้วแหละ สามารถเข้ามาดูแลได้เลยนะคะ นอกจากเรื่องของน้ำหนักเรื่องของไขมันแล้วนะคะ สุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เราสามารถดูแลได้ตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ การดูแลป้องกันเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ง่ายกว่าการรักษานะคะ ค่าใช้จ่ายก็น้อยกว่านะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าได้ผลในระยะยาวที่ดีกว่าด้วย ก็แนะนำอยากให้คนไข้เนี่ยค่ะลองเข้ามาตรวจวัดเพราะว่าตัวเครื่องมือเนี่ยมีความแบบว่าน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่นาน ไม่ต้องแบบเจ็บตัวเจาะเลือดนะคะ แล้วก็ผลการรักษาเนี่ยหมอเนี่ยดูละว่าใกล้เคียงกับการตรวจแบบว่ามาตรฐานเลย ก็คือหมอเนี่ยเคยแบบว่าเจาะเลือดทุกอย่างตรวจแบบทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายแล้วนะคะ แล้วก็มาตรวจด้วยตัวเครื่องเนี่ยก็คือใกล้เคียงกันมากๆ เป็นการตรวจวัดที่เร็วไม่ต้องเจ็บตัวนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ดูแลตัวเองได้ด้วยแนะนำเลยค่ะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะที่โรงพยาบาล KMB ค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างฟังแล้วเป็นยังไงบ้างอยากที่จะดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นไหมแบบง่ายๆรู้เบื้องต้นด้วยง่ายๆบางคนกลัวเข็มเนาะกลัวการเจาะเลือดกลัวแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
หมอต้องไปเข้าเครื่องอะไรเยอะแยะมากมายหรือเปล่าอะไรนะคะก็สามารถสแกนด้วยเครื่องนี้เบื้องต้นก่อนได้นะคะ
นั่งเฉยๆแล้วคุณหมอจะแบบเข็มอยู่ข้าง
ใช่นั่งเฉยๆ
ใช
ร่างกายเลย
ตอน่แรกก็จะติดแบบนี้แต่ตอนนี้แกะออกแล้วอาจจะมีคนมาไม่ทันเนาะ
เพราะว่า เออ
ใช่ค่ะ
หมอก็จะใส่แบบนี้แปะซ้ายขวา
ใช่อย่างปกติแบบหมอต้องไปเจาะเลือดต้องไปสะกิดผิวหนังต้องไปแบบอัลตราซาวด์ทุกสิ่งอย่างนะคะกว่าจะรู้
ประมาณนี้นะคะคนที่เพิ่งเข้ามาหมอต้องใส่แบบนี้
อ่า
แล้วก็อันนี้ใส่ปลายนิ้วอย่าลืมห้าม ทำเล็บเนาะใส่เข้าไป
ใช่แล้ว
แล้วก็วางไป5นาทีระหว่างนี้ห้ามคุยกับหมอนะคะ5นาทีนั่งนิ่งๆเพราะว่าค่ามันจะคลาดเคลื่อนได้ถ้าเราแบบกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกชวนคุยหรือหายใจแรงก็ แบบนี้ก็ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวหมอจะแนะนำว่าต้องทำยังไงนะที่แบบมาแล้วได้ค่าแบบแม่นยำเนี่ยหมอก็ไม่ควรกระดุกกระดิกแต่ว่าหมออะทำเสร็จแล้วสำหรับคนที่แบบเพิ่งเข้ามาอ้าวหมอทำอะไรทำไมวันนี้หมอเป็นมนุษย์อวกาศก็อย่างเงี้ยแหละ
<laughs> ถอนหายใจอะ
คือปกติ เราอะตรวจหลายเครื่องอยู่แล้วตัวเนี้ยเราก็ต้องการที่จะตรวจเพิ่มเติมให้กับคนไข้เพื่อผลการรักษาที่ดีการออกแบบการรักษาที่ดีเนาะให้คนไข้ง่ายสะดวกในการที่จะมารับบริการแล้วก็การรักษาของเรา
อืม
มีคำถามค่ะคุณหมอวิเคราะห์ได้ละเอียดมากๆเลยค่ะสามารถจองสิทธิ์ได้ที่ไหนคะคุณหมอ
อืม
จองสิทธิ์ได้เลยค่ะก็ถ้าจะเข้ามาปรึกษาดูดไขมันใช่ไหมอ่ะก็สามารถเข้ามาก่อนได้แต่เครื่องตัวนี้เนี่ยตอนนี้เนาะ10 วันหรือ14 วันนะคุณหมอตุ้มที่คิวแน่นมาก
14 วันค่ะ 14 วัน ใช่เอาแบบ
คือวันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งจะตรวจแค่8ท่านเพราะว่า
ใช้เวลามากๆ
คือใช้เวลาตรงนี้แค่5นาทีนะคะแต่ว่าเนี่ยนั่งเมาส์หมอแปลผลให้ฟังหน่อยอ่ะสีส้มแปลว่าอะไรดูตรงกราฟตรงนู้นก็ได้ค่ะอ่ะกราฟ สีส้มแปลว่าอะไรคะคุณหมอสี
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปใช
เขียวแปลว่าอะไรคะ อ่ะ
่
เราต้องเมาส์กันนานมากๆสำหรับการอ่านค่าก็เลยแบบว่า1วันเนี่ยเราขอแค่8ท่าน
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่ทำด้วยเครื่องนี้วิเคราะห์ด้วยเครื่องนี้มั่นใจได้เลยว่าจะได้รับคำแนะนำที่แบบ ฟังแล้วก็อาจจะมึนเบลอนิดหน่อยหมอฟังไปหมอก็จะแบบแล้วสรุปว่าหมอมีตัวไหนดีบ้างไหมนะคะหรือว่าอ่ะโอเคค่านี้ของหมอนะแต่หมอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะที่ทำให้เราอ่ะต้องกลับมาดูแลตัวเองให้ดีเพิ่มมากขึ้นแล้วแหละเรานอนดึก
ใช่แล้ว
ค่าฮอร์โมนเราก็เปลี่ยนละเราทานอาหารไม่ค่อยโอเคเนาะมันก็แบบค่ามันก็บ่งบอกทุกอย่างเลย ค่ะ
อืมได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แต่ว่ามีคำถามเกี่ยวกับการดูดไขมันนะคะ
อ่ะก็ได้เลยอ่ะแถมให้อ่ะดูดไขมันอ่ะ
แถมให้เขาบอกว่าขั้นตอนการดูดไขมันใช้ยาชาไหมคะ
ใช้ยาชาไม่ว่าที่จะแบบดูดไขมันแบบดมยาสลบหรือว่าแบบไม่ต้องดมยาสลบเนาะคือทั้งสองแบบเนี่ยยังไงก็จะต้องมีการใส่ยาชาเข้าไปก่อนที่จะทำการดูดไขมันออกมานะทั้งสองแบบต้องใส่ยาชาก่อนอยู่แล้วนะคะ
อืม
สนใจอยากทำส่วนไหนเอ่ย
สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะคุยกับคุณหมอได้เลย
ใช่ วันนี้เราให้ลูกค้าของเราชมไลฟ์แบบนี้ให้หายคิดถึงคุณหมอลูกหนูแล้วก็คุณหมอตุ้มกันเนาะกับการที่แบบว่ามาแนะนำวิธีการตรวจนอกเหนือจากตรวจไขมันของเราแล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะบอกได้ว่าอ้วนจากอะไรในเบื้องต้นก็สามารถที่จะบอกได้เช่นกัน
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
รู้ก่อนเพื่อที่จะไปทำการดูแลป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดโรคเนาะ
ใช่แล้ว
วันนี้ก็บอกว่าต้องขอบคุณคุณหมอลูกหนูแล้วก็คุณหมอตุ้มมากๆเลยนะคะที่มาแบบว่าให้ความรู้กับคนไข้ในวันนี้นั่นเองนะคะ นี่ย้ำกันอีกสักรอบนะ คุณหมอเนาะใครแบบว่าสนใจอยากแบบว่าตรวจด้วยเครื่องที่แบบว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆแบบนี้นะคะก็เข้ามาที่โรงพยาบาล KMB ของเราได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ ก็สามารถทักน้องแอดมินได้เลยนะคะ จองคิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูดไขมันนะคะ หรือว่าจองคิวด้วยเครื่อง Bio Scan นะคะ ก็ทักถามน้องแอดมินได้เลย ค่ะ
ปกตินะคะ เครื่องนี้จะตรวจที่ครั้งละ 5,000 บาทนะคะ ก็ อาจจะดูว่าง่ายๆแค่ 5 นาทีแต่การแปลผลอ่านค่าเนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใครที่เข้ามาจองสิทธิ์จองคิวที่โรงพยาบาลของเราเนาะ แบบรับคำปรึกษาอย่างอื่นอะไรก่อนได้นะคะ ก็หลังจากนี้อีก 14 วันเราก็จะให้ตรวจฟรีเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ก็คือเดี๋ยวต้องมารับบัตรที่โรงพยาบาลของเรานะคะ อาจจะเป็นคุณลูกค้าเก่าที่ทำการรักษาของเราไปแล้วนะคะ แล้วยังติดตามไลฟ์หมออยู่เนาะ แล้วก็เอ๊ะคุณหมอคะ ครั้งที่แล้วยังไม่เห็นได้ทำเครื่องนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาจับจองสิทธิ์กัน แล้วก็ครั้งหน้ามาเราก็มาใช้เครื่องนี้กันนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คุณลูกค้าเก่าคือแบบว่ารีบจองกันเลยนะ
ใช่ ก็วันหนึ่งได้แค่ 8 ท่านเนาะคุณหมอตุ้มเนาะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงก็จองหาน้องแอดมินก่อนก็ได้ เดี๋ยวหมอบุ๊กคิวไว้ให้ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นก็วันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์นี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวต้องไปขอทำเคสดูดไขมัน
ได้เลยค่ะ
เป็นเคสดมยาเนาะคุณหมอตุ้มเนาะ
ถูกต้องค่ะเป็นเคสดมยา
ทำส่วนไหนบ้าง เคสถัดไป
เป็นคนไข้ที่เคยทำไปแล้ว ส่วน ขานอกขาในนะคะ แล้วก็แผ่นหลังไปแล้ว รอบนี้มาเก็บ ใต้ก้นนะคะ แล้วก็แขนนมน้อยแขนนะคะ แล้วก็เหนียงกรอบเจพาสมาด้วยค่ะเป็นเคสดมยา
เจพันมาทุกส่วน
ใช่คราวที่แล้วก็เจพาสมาทุกส่วนทำไปได้เพิ่ง2อาทิตย์เอง
คุณ
คนไข้ชอบมากติดใจมากก็เลยกลับมาทำอีกให้ครบทั้งตัวเลย
ครั้งที่แล้วได้ดมยาไหมคะ
ครั้งที่แล้วไม่ได้ดมยา ครั้งนี้เลยแบบว่าขอดมยาหน่อยเพราะว่าทำหลายส่วนค่ะ
ก็ยังไงก็รอไปติดตามชมขั้นตอนการดูดไขมันแทบจะเกือบทั้งตัวเลยเนาะ แล้วก็เจพาร์ทมากกระชับผิวแบบไม่ต้องผ่าตัดนะคะ ใครที่อยากได้หุ่นสวยๆ อยากชมกระบวนการดูดไขมัน ขั้นตอนการดูดไขมันของเรา
ค่ะรอติดตามเลย
รอติดตาม การดมยาอาจจะไม่ได้พูดคุยกับคนไข้ของเรา เพราะคนไข้หลับ
ค่ะ
แต่สามารถพูดคุยกับหมอได้ แต่เราอาจจะไม่ได้ไลฟ์นานในบรรยากาศของความเป็นดมยา เพราะเราต้องการที่จะใช้สมาธิ
ค่ะ ถูกต้อง
ในการทำคนไข้ แล้วก็ต้องการให้คนไข้เนี่ยได้ดมยาใช้เวลาน้อยที่สุดในขั้นตอนการรักษา
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าทำเสร็จแล้วเห็นผล 2 สัปดาห์ ยังไงแล้วก็จะมาให้เล่าความรู้สึกความประทับใจความชอบหรือว่าบรรยากาศของการมาใช้บริการที่โรงพยาบาลของเราให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านได้รับฟังเนาะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะ
ค่
ค่ะ
คะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเป็นกำลังใจใน
ะ
OR ห้องดูดไขมันของเราค่ะ
ได้เลยค่ะ